ในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือแม้แต่ช่วงวันหยุดยาวมีงานที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมนะคะจะได้ไปเที่ยวกันค่ะงานที่ว่านี้เป็นงานเกี่ยวกับการเกษตรที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คืองานเกษตรแฟร์สามบุรีนะคะเป็นงานแสดงสินค้าเกษตรที่หลากหลายรวมไปถึงแสดงนวัตกรรมและเทคโนโลยีของภาคเกษตรกรรมในโซนภาคตะวันตกค่ะ นายปารเมศ โพธารากุลผู้ช่วยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเปิดงานเกษตรแฟร์สามบุรีซึ่งจัดขึ้นที่บริเวณทางลงมอเตอร์เวย์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ด่านกาญจนบุรีอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีบนเนื้อที่กว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ไร่โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับสำนักงานเกษตรจังหวัดกาญจนบุรีจัดขึ้นเพื่อชูจุดแข็งของเกษตรอินทรีย์นวัตกรรมการเกษตรพร้อมยกระดับเศรษฐกิจฐานรากและสร้างโอกาสให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ สาม จังหวัดได้แก่กาญจนบุรี สุพรรณบุรี และราชบุรี ซึ่งถือเป็นจังหวัดยุทธศาสตร์สำคัญด้านการเกษตรของภาคตะวันตก ภายในงานยังพบกับการแสดงสินค้าเกษตรแปรรูป พันไม้ สินค้าโอท็อป รวมถึงการแข่งขันประกวดผลผลิต และสัตว์ เช่น ปลา แพะ และไก่พื้นเมือง นอกจากนี้ยังมีการประกวดมิสเกษตรแฟร์สามบุรี สองพันยี่สิบห้า อีกด้วย
งานนี้ถือเป็นงานที่ใหญ่มากงานหนึ่งเลยของ ในเรื่องของเกี่ยวกับการเกษตรนะครับ เราจะได้ผลประโยชน์ นะครับในทั้งสามจังหวัดทั้งกาญจนบุรีราชบุรีแล้วก็สุพรรณ ไม่ว่าจะด้านเรื่องของการเกษตร นะครับเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องของอุตสาหกรรมนะครับเพราะว่าเรามีเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมใหม่ๆมา อยู่ในงานนี้มากมายนะครับก็ ถือเป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรีเลยทีเดียว
สำหรับงานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรีจัดขึ้นระหว่างวันที่ สาม ถึง สิบสอง พฤษภาคมนี้นะคะ เปิดให้ประชาชนเข้าฟรีตลอดงานค่ะ สามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook งานมหกรรมเกษตรแฟร์สามบุรีกาญจนบุรี